สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนั่นก็คือ เอ่อ ขึ้นภาพเอาแล้วกัน ก็จะเป็น map ใน Roblox อีกแล้วนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไม่เล่น map ใน Roblox นะ ผมกะว่าจะเล่นไอ้นี่อะไรวะ เกมใน Steam สักเกมหนึ่งแต่ว่าประเด็นคือกูอัดไปแล้วใช่ไหมมัน นั่นแหละ ก็คือเล่นไปเล่นมากูเบื่อ ก็คือกูไม่ชอบคลิปนั้นแหละ กูเลยลบทิ้งไป กูเลยมาเล่น Roblox ซึ่งเกมนี้ก็คือเป็นเกมวิธีการเป็นขโมยนะครับ โอ้ดูนี่สิ นี่คือกูเอง Player คือความจริงแล้วผมก็แอบมาเล่นเกมนี้ไม่ได้แอบอะเล่นไปแล้วล่ะ ซึ่งก็เล่นไปหลายทีแล้วด้วยซึ่งผมเนี่ยได้เติม game pass สุดตึงมาคือผมสามารถผลักเพื่อนได้ครับ ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ ล้าง สามารถที่จะกวนตีใส่เพื่อนได้แบบนี้ เอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูเข้าไม่ได้อะ เฮ้ย บอกกูมาทำไมกูเข้าไม่ได้ฮะ ฮะ เมินกูเหรอ นั่นแหละ ซึ่งเราก็สามารถ ถ้าเปิดอีกทีมันจะยิงลูกซอง ว้าว ว้าว เร็วเพื่อนเร็ว อ้าว ไอ้ห่ากูอุตส่าห์ช่วย โอ้ Jesus Christ เราไปชั้นสองกันดีกว่า อ๋อ ไป ขึ้นไปเลย แล้วมีใครนอนตายตรงนี้ไม่รู้ เฮ้ยกลัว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 แล้ว โอ้ คุณป้า คุณป้ากับแมวของเธอ โอ้ Sneaky Girl ทำให้โอกาสที่มึงทำของตกยากขึ้น โอ้ รวมๆก็ไร้ประโยชน์
Thanks.
เชี่ยอะไรเนี่ย กูรวยได้เป็นชาติจากการทำความสะอาดเลยเนี่ย มันเละยิ่งกว่าอะไรอ่ะ มึง มึงเป็นยามนะโว้ย มึงเป็นยามภาษาเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมเดินลืมเดินลืมดูลืมดูลืมดู And now she is a dick อะ Not my problem. เฮ้ยกู กูไปแล้วอะ โอ้ยเพลงโคตรเท่อะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ปิดเพลง เฮ้ย มันมี skin player โอ้ไม่นะ killer killer กำลังจะฆ่าผม โอ้ killer อย่าได้โปรดเราเป็นเพื่อนกัน killer เราเพิ่งเคยเจอหน้ากันมาครั้งแรก อ๋อ อืมกว้างแปลกๆเพื่อน โอ้ โอเคใส่ต้องการปะทะเดี๋ยวมึงเจอกู ตึง ไอ้เหี้ยมัน อ๋อ อ๋อมันเป็น skill Just my baby เอ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยมึงเอ้ามึงตามมาเอ้า เอ้ยไม่กล้า โอ้ทำอะไรกันนะ เอ้ยไอ้แค่นี้โอ้โหมันมีโดเนทนี่แน่ โอเคไม่ต้องสู้อะไรไอ้เหี้ยปีเนี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ ไม่ถามสุขภาพกูสักคำจู่ๆพุ่งเข้ามาหากู กูต้องโอ้อะไรเนี่ย โอ้ โดเนท พี่โดเนทเราทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่ล็อก เอ้ยมันไม่ล็อกโอเคล็อกอะ Justice เอาเอาโอ้โอ้โอ้ thank you thank bro thank bro โอ้อะไรมึงเนี่ย Power of friendship ใจเย็นเพื่อนเพียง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  โอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนอย่ารีบอย่ารีบ เอ้ยผมว่าแกสเตอร์เล่นยากนะมันต้องใช้ skill อะเป็นตัวที่ว่าเลยว่าไอตัวแกสเตอร์เนี่ยต้องใช้ skill แบบโคตรเยอะ แต่กูอยากได้ skin มันไง โอ้โอ้ my god โอ้ อืมดูเหมือนว่ามันจะเป็นแซนฮะ แต่ว่าเป็นแซนจักรวาลไหนไม่แน่ใจเพราะมันมีหลาย skin ด้วยไอตัวแซนนะ กูก็รีบเกิน แกสเตอร์มันไม่ได้กากนะเอาจริงอะแต่ว่ามันอยู่ที่คนเล่น ใช่กูจะบอกว่ากูกาก โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god กูจะแพ้แซน เอาหมัดไปแดกโอ้ขอโทษครับ โอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะไอ้เหี้ยโนดิฟ โอ้โคตรเท่อะ กูทำอะไรกูทำอะไรเอาโอเคไหมโอเคไหม ปุ่งเอา เฮ้ยเอามันไม่ต่อยอ่ะเอ้าเอ้ากูนึกกระทืบเอ้า my god เดี๋ยวรอกูแป๊บ คือส่วนใหญ่แล้วเวลาเริ่มการต่อสู้อะพระเอกอะมันจะไม่ค่อยเก่งไงแต่พอแบบ late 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 game อะมันจะเริ่มเก่งขึ้นดูนะดูดูดู อ่ะนะนะเริ่มแล้วเริ่มเพียงเพียงเพียง ไอ้สัตว์แต่มันดอทอ๋อเลยไปมัน dash ได้มี dash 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 เหรออ๋อไม่ใช่แซนเหรอ มันคือตัวอะไรวะ โอเคกูหลอนกูหลอนแซน ช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมจะตายแล้ว มันเล่นตัวอะไรวะ มันเล่นตัวอะไรเนี่ยแต่กูเสียงดังไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวคนได้ยิน เปรี้ยว มามามึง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  โอ้ โอ้ my god กูจะตาย เอ้ยเดี๋ยวกูว่ากูเริ่มเข้าใจแล้ว กูเอาจริงแล้วกูเอาจริงแล้วกูเอาจริงแล้ว ไม่โดนเหมือนเดิม ฉันจะมา คือมันอนาถเกินอะ ใครที่เป็นเมนแกสเตอร์เห็นกูเล่นตอนนี้น่าจะกระทืบกูตายแล้ว โกคุโกคุ กูว่าแล้วทำไมกูแดไม่ได้ไอ้เหี้ยมานาหมด โอ้ช่วยผมด้วย พี่ที่กูใช้ skill อ้าวไอ้สัตว์ไม่โดน โอ้ โอ้โอ้โหกูโดนสอง กูโดนสองตลบ ตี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  ตุ่ม ตุ่ม โอ้โหเลือดมันขยับไปแค่สองไอ้เหี้ยกูมัน กูนี่มันระดับเทพจริงๆเฮ้ยกูเริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวอะไรคาร่าแน่เลยเอาคาร่า คาร่า คาร่าอย่า กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ โอ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ แกสเตอร์โอ้ย เออเออกูโดนอะไรอ่ะ โอ้ กูตาย โอ้ อ๋อไม่ใช่คาร่าเอ็กคอร์ด โอ้สวัสดีครับก็อยู่กับผมกับในเกม Survival Area ห้าสิบเอ็ด โอ้ พี่เมื่อกี้ พี่ครับพี่ครับพี่เปลี่ยนเกมมาสองรอบแล้วนะครับเออกูรู้ มึงฟังกูนะ ที่กูเปลี่ยนเกมอะ เกมแต่ละเกมนี่ กูทำอะไรบ้าง เกมเมื่อกี้กูโดนเล่นสยับ เกมต่อไปกูอะไรอีกวะ เกมต่อไปกูไอ้นี่อีก อะไรวะ เอ้ยเกมแรกกูเล่นอะไรวะ โอ้ย เอ้ยความจำสั้นสัตว์ อ่ะ ตอนเนี้ยคือกูไปเติมเกมมา มึงคิดดิว่ากูขนาดไหน กูถึงขั้นไปเติมเกมอะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เจสันจะมาแต่ตัวกู โอ้เฟรดิโกรฟ คือกูถึงขั้นไปเติมเกม โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยซีซ่าไอสัตว์ ซีซ่า คือกูถึงขั้นไปเติมเกมอะเพื่อให้ได้ โอ้ my god โอ้ my gosh คือกูถึงขั้นไปเติมเกมอะเพื่อที่จะเอา skill สุดโกง เพื่อที่จะแบบเอาปืนทั้งหมดอะโดยที่กูไม่ต้องไปตาม unlock เองอะไอ้เหี้ยไม่รู้ทำไม กูซื้อสวย พ่อมึงตายไอ้เหี้ย ไวลอซินโมวากาลาดาทเบงบูม ลองเหี้ยเลย ปิดแม่งเลย เอ้ยไม่มันอะ ไม่มันเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน extreme นี่กูนึกว่าเหี้ยอะไร มา โลครับมีใครอยู่ไหมครับ โอ้ โอ้มันมืดไปหมดเลย สวัสดีครับ โอ้ที่นี่เงียบเหงาหานอนเงียบเหงาจังเลยนะ โอ้โอ้เฮีย เฮียมันไอ้เฮียมันเข้าหลังกูไอสัตว์โคตรเกย์ เฮ้ยกูพูดเขาว่าเกย์นี่กูจะโดนดราม่าป่าวะ เออถ้ากูดังอ่ะน่าจะมีแหละ แต่เข้าใจกันด้วยนะมันเป็นมุกโอเชีย โอ้ Jesus เฮียไอพวกเฮียนี่ตีแรงสัตว์เลย โอ้มันมีโอ้มันมันมันแตกใส่หน้ากู โทษ เฮ้ย อะไรอ่ะ น้ำน้ำเมือกเมื่อไหร่จะออกวะ โอ้ แกนี่ โอ้กูตกใจ กูกลัวผีเลโก้กูบอกแล้วว่าจะไม่กูกลัวต้องเป็นผีเลโก้เท่านั้น ถ้าเป็นผีอื่นกูไม่กลัวหรอก โอ้ย โอ้ยวิลเลียมอัพตัน โอ้ โอ้ my Jesus Christ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่ ช่างมันเถอะ ปิด อ่ะ เราเป็นคนดีนะ เปิดประตูแล้วต้องปิด What the hell ฆาตกร โอ้เกโนมาเฮีย ไอ้เหี้ยแม่งก๊อปตัวละครใน Metal Kombat แม่งก๊อปสกอร์เปียนไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูฟ้องให้ผู้พัฒนาเขาแบน โอ้ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วก็จะมีคนบอกว่า เออพี่ครับพอดีเป็นตัวนี้จากหนังเรื่องนี้ เออ กูไม่รู้จักจบนะ ถ้าใครรู้ก็บอกกูด้วย เพราะว่ากูไม่รู้จักจริงๆ และฟังนะ คติประจำตัวผมก็คือ ไม่รู้ย่อมไม่ผิด โอ้ เป็นนี่ไว้ เป็นนี่ไว้ แบบ มันไปเอาไฟฉายที่รัดหัวมาจากไหนวะ โอ้ กูรู้ละ โอ้จีส เชี่ยกูนึกว่าตุ่น มันคือตัวอะไรนะกูลืมละไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมด เจ็บ โอ้ ไม่น่ามาตายเลย โอ้ มันยิงเหี้ยอะไรมา เทลนั่นมึงเหรอ โอ้ เทลนายทำอะไรเหี้ยอะไรเขาได้นะ อย่าเปิดประตูนะ ได้เดี๋ยวกูเปิด เอาของมึงเอาของมึงไอ้เหี้ย เข้าสู่จีโรไซ ล้างบาง ไว้ไม่โดน ปิด เปิดประตูก็ต้องปิดเนาะ มารยาทอะ ต้องมีบ้างแหละ โอ้ชัด ว้าว เฮ้ย เฮ้ย กระสุนกูจะหมด <laughs> มามามา Slenderman มึงอะทำกูไว้ก่อนนะโอ้ my gosh กูสัญญาเลย กูสัญญาเลย พวกมึงทุกตัว แปลงร่างก่อน แปลงร่างอะเท่อะเท่อะชอบอะแปลงร่างแล้วเท่อะ Let's go เป้าหมายของเราคือ Slenderman เฮ้ยมึงมึงได้ ได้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  มาดิ มาดิ มา กูเล็งไว้แล้วสองตัว ทำกูก่อน ใครทำกูมันต้องตาย ไปรู้อะไรไหมไปรู้อะไรไหมเพื่อนกูว่ากูประมาทแล้วกูเริ่มประมาทแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมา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 ไอ้เหี้ยนี่เล่นหลักกูไอ้ตัดแม่งโคตรเกย์เลยอะผัดกันลุกผัดกันรับก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย โอ้ กูไม่ตาย ได้ไงวะ ผมจะไม่ประมาทอีกแล้วครับ ไอ้เหี้ยเลือดกู โอ้ my gosh วายกาก Slender Man อะไอ้เหี้ยกาก ไอ้เหี้ย Slender Man มึงมึงมึง กูเอาให้หมดแม็ก หมดแม็กหมดโปรอะไรก็ว่าไป มาพวกมึงมาให้หมด กูไม่แคร์แล้ว ว่าพวกมึงจะเป็นตัวอะไร มาจากไหนกูจะฆ่ามึงอ่ะ เจ็ดสี่เก้า แปดห้า เปลี่ยนวายไม่โดน Get over here มึงใช่ไหมกูเปิดไปกูเจอ Slender Man หมาบ่ เราไปดักเกิด Slender Man ดีกว่า วายไม่โดน กลัวบูไอ้เหี้ย กูเล็ง Slender Man Slender Man Slender Man มึงอยู่ไหน ลองหลังไว้ Slender Man อะไอ้เหี้ยเล่นหลังเก่ง ไอ้เหี้ยเนี่ยระดับเทพ กูรู้เลย คือแบบผลซุ่มยิงอะระดับแบบยาส้มอย่างอาย คือมันรู้อะว่ากูต้องกลับมาไอ้เหี้ยแม่งเตรียมดักไว้แล้ว คือคุณผู้ชมคงประมาณว่า ไอ้เหี้ย ช่องนี้แม่งหายไปนาน กูว่าคลิปมันต้องมีคลิปดีๆบ้างแหละ ไอ้เหี้ย เล่น Roblox โคตรเจ๋งอะคิดอะไรไม่ออกก็ Roblox ไว้ก่อน ระดับ Roblox สักอย่างไอ้เหี้ย โอเคครับ ผมว่ามันก็คงถึงเวลาสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ